สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องผมนะครับ ชื่อว่าอะไรครับ
วินครับ
โอเค นี่คือบ้านผมที่ผมสร้างไว้นะครับ
ไหมครับตา
ผมจะใช้เวลาเร็วหน่อยนะครับ โอ้โห ปิดประตูใส่หน้า เอ้า อะไรกันเนี่ยเอ้า เดี๋ยวพี่ปิดเอง จบ อู้ นี่คือต้นไม้มิตรภาพของเราวิน มันโตแล้ว เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ท่านผู้ชมคงจะจำคลิปอันนั้นได้ใช่ไหมครับ ที่ผมลงอ่ะ คลิปอะไรนะ ที่ผม กระโดด ที่ผมสร้างขึ้นเองอ่ะ
เกมโหมดท้าลิจา
โอ้โห ตั้งชื่อได้ เจ๋งมาก โอเค
พี่ปอนได้ดูเกมโหมดท้านินจาบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ดูนะเพราะว่า ห่วงเล่นเกม
หนูดูทุกวันเลยอะ
Minecraft อ่ะ
ในมันอยู่ในช่อง TNT ใช่ไหมแล้วก็มีประมูลเปิดตู้เหล็กแล้วก็นักล่าสมบัติ
เรา โห พี่ไม่ค่อยได้ดู พี่ติด Minecraft อ่ะ ไม่อยากจะพูด อายท่านผู้ชม กูเป็นเด็กติด Minecraft ช่วยด้วย แต่ที่งงที่สุดตอนนี้อ๋อนี่ไง ไม่งงอะไร
นี่คือ อัปเดตคีย์บอร์ดไม่ได้
ได้ครับ หนึ่งต้องใช้เวลาสักหน่อย ไม่ ก็ประมาณสัก เท่าไหร่ ประมาณสักไม่เกิน12 นาที นะ ต่อสัปดาห์ อย่างน้อยก็ให้มันเป็นประมาณสัก10 นาทีประมาณสัก10 นาที เนี่ย เดี๋ยว EP 2เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาดู ผมจะไม่บอก ต้องรอดูเองครับ ตามไม้กันเลย
ที่บ้านมีไม้ไหม
อยู่กับตัวพี่ ไม้อะไรเนี่ยแหละ มันมี62บล็อกกับ เอ้ย
โคเดี๋ยวผมจะปลูก พี่ปอนเดี๋ยวผมจะปลูกนี่ไว้นะ
เดี๋ยวพี่จะเอ้ยนี่ไงหวัดดีแกน้อย น้องทำอะไรอ่ะ ฉันมาทำอะไรก็เรื่องของฉันสิ โถ่เอ้ย นี่นายรู้เปล่า นายพูดนิสัยไม่ดีอ่ะ นายจะโดนฆ่านะ ฉันจะโดนฆ่าเรื่องอะไรอ่ะ ฉันแค่มาเดินเล่นเฉยๆ อย่างนี้ไงเล่าตุ๊กแก ตุ๊กแก ฉันเปลี่ยนร่างคนละคนแล้ว ขอบคุณมากนะ นี่คือแฟนนายใช่ไหมตุ๊กแก อ๋อ ใช่ไหม โอ้ได้เนื้อมาเยอะมากเลย วิน ตอนนี้ ก็3 นาทีแล้วนะครับ โอเค เราจะรีบร้อนมากเพราะว่าจังหวะนี้ เรา จะต้องทำไงก็ได้ให้มันถ่ายคลิปลงได้เร็วๆ โอเคตอนนี้ เดี๋ยว ขอตัดคลิปตอนที่ตัดไม้ได้เยอะ โอเคครับในนี้เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะมาตัดไม้ให้ได้ เร็วที่สุดนะจนกว่าเราจะพัง ผมก็เลือก ขวานที่มันจะพังมามันจะได้รวดเร็ว โอเคงั้นมาเริ่มกันเลย
พี่ปอนครับตอนนี้ผมได้ไม้ที่ยังไม่ได้ครับ64แล้ว
จริงดิเหรอ
จริงครับมาดูสิครับ
โอ้โห อะไรมันจะช่างเยอะ
นี่ครับมาดูสิครับนี่ไง
เจ๋งจังขุดไปเรื่อยนะ
เห็นแค่
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าบรรยากาศหน้าบ้านเราช่าง สวยงาม เหมาะกับ การ นั่ง ทำอาหารนะ แต่เสียดายที่ ไม่ได้นี่ไงผมนั่งแล้วไชโย เดินช้าซะด้วย โอเคงั้นเราจะไม่เสียเวลา เราจะไม่รอรีวิว
ลีลาครับ เฮ้ยลีลีอะ
โอ้โห สงสัยพี่น้องสงสัยต้องโง่กันไปทั้งชาตินะโอ้โหแม่งพูดผิดกันทั้งพี่น้อง เฮ้ยนี่น้องเดี๋ยวฉันตัดเดี๋ยวพี่ตัดเออไปก็ได้ ขวานแตกใช่ไหมล่ะ ขวานพี่ก็จะแตก อู้ต้นไม้ต้นนี้ สูงใหญ่มาก
ขวานพี่ปอนไม่เจอ
อ้าว
เฮ้ยต้นไม้เต็มเลย
ทำไม มันโตเร็วจัง
อะไรต้นไม้เหรอ
ที่พี่อันนี้ อันนี้ที่พี่ปลูกเอาไว้เนี่ย
โอ้โห โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร
เดี๋ยวขุดเอง แล้วขุดไม้อื่น
โอ้โหพี่ปอนใหญ่โตมโหฬารมาก
อันนี้ต้นไม้ที่พี่ปลูกนะนี่
เออ
ของวินแถวอื่น เย้ได้นี่15แล้ว
เราอยู่แถวไหนวะ
น่ะนี่ที่พี่ยืนอยู่นี่ นี่ของวินต่อเอ้ยไม่มันรวมกันนี่หว่าของพี่กับของวินแต่ที่พี่กำลังตัดอยู่ของพี่เพราะว่ามันอยู่แถวที่พี่ปลูก น่าวินจะตัดอันไหน โอ้โห
เออไอ้ส่วนนั้นของพี่ปอนเอาไปเลย ให้เดี๋ยวเราปลูกของเราเอง
ไม่ เอาทำด้วยกันเพราะ
ก็ได้
ว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน ไอ้ต้นไหนเรามีกระดูกสเกเลตันใช่ไหม ไปคราฟอันนั้นมาเดี๋ยว มันจะได้โตเร็ว
ปลูกต้นไม้ก่อน
ที่จะรีบตัดต้นไม้ตอนนี้6 นาทีละ เราจะรีบไม่นานสักเท่าไหร่
ตอนนี้ผมก็ ต้นไม้มาปลูก
ถามว่าถ้าเกิดมีคนถามว่าทำไมผม ไม่หาบล็อกมาปลูก ขอพูดคำหนึ่ง ขี้เกียจหา ขี้เกียจขุดซะด้วย โอ้ตอนนี้มีบล็อกใหญ่ตัวก็เยอะพอสมควรนะครับ อู้ต้นไม้โตอีกแล้ว เย้
พี่ปอนครับ
ครับ
ตอนนี้ผมคาดไม้อยู่ในตอนที่มันมี64นะครับ
ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ผมยังไม่ได้คาบเลยเจ
ก็รีบครับ
ได้เลย
โอ้โห ต้นไม้นี่มันหลอกเรา
ไม่เป็นไรครับมันจะตก กี่กองวะเนี่ย
ครู คุณครับผมขอไม้หน่อยบล็อกนึงที่ยังไม่ได้ครับ บล็อกนึง
ว้าว โอ้กี่กอง
คุณเอาไม้ผม
โอ้โห1 2 3 4กอง
คุณครับ
ไม่
วินน้อง
นะ
คอยเก็บไอ้ต้นพวกนี้นี่ที่มันหล่นนี่
ไม่นะ4 กอง
เอาไปปลูก วินเร็วคอยเอาไปปลูกนี่ไอ้บล็อกที่พี่ขุดได้นี่
ต้นเหรอ
อ้าวไม่ใช่อะไรเลย ตอนนี้ก็ผมกลัว วิ่งแล้วตอนนี้ วิ่งแล้ว บรรยากาศร่มรื่นมากครับตอนนี้วินก็ น่าเรียงเข้าต้นไม้แล้วนะครับ เพราะว่าเล่นบอลลอน เดี๋ยวไปดูเลย ถ้าเกิดกูยังไม่ได้ผมจะแกะไปบอกอีก เพราะว่าวินน่าจะบอกว่า เยอะแล้วขนาดนี้ ไม่วิน อ๋อไม่ต่อนะ โอ้เอา ผมว่าแต่ผมลืมอะไรไป ผมลืมอันนี้เอง ขอบคุณพระเจ้า ที่ไม่มีอะไรให้ผมกินเลย โอ้ตอนนี้ผมก็กำลังรอโอ้เสร็จแล้ว โหอาหาร ไม่น่า ช้าอีกนิดนึงก็ตาย อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ อร่อย เนี่ย เอาละครับสำหรับเช้านี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ